GarminForerunner245Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือ ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ กดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับ ก็ ตอนแรกลูกค้าทักมานะครับ ก็คือว่า จะเปลี่ยนชุดหน้าจอนะครับที่เป็น dead pixel นี่นะครับ เป็นจุดสีขาวนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของ GarminForerunner 245 นะครับ ตรงนี้ก็ แต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จนมาวันนี้ไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องติดแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับ ว่าเกิดเพราะอะไรนะครับ จุดชาร์จก็ยังสภาพดีสายชาร์จตรวจเช็คแล้วก็ปกติดีนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะ ต่อสายชาร์จชาร์จไฟเข้าเปิดเครื่องติด ได้นะครับ ถ้าหากไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟแล้วก็จะ กลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ ก็ต้องทำตามขั้นตอนนะครับ ก็ต้องทำให้เครื่องติดก่อนที่จะ ขั้นตอนต่อไปก็คือลูกค้าให้เปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไหล่Garminแท้ 100% ที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จะจำหน่ายนะครับ เปลี่ยนซ่อมให้กับลูกค้านะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวต้องทำการเปิดทดลองซ่อมนะครับก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการ แล้วก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ